วิธีฟาร์ม ฟาร์มยังไง ให้มันได้เงิน คุณเห็นตรงนี้ไหมครับ คือถ้าจะเอาเหรียญ ไอ้เนี่ย จะเอาไปทำอะไร เอาไปซื้ออุปกรณ์ครับ ถามว่าอุปกรณ์ เอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวคุณก็รู้ครับ ร้านนั่นเลยครับ ซื้อ ผมเอา ไอ ดี คนอื่นมานะครับ เอาเอา ไอ ดี คนอื่น มาเล่นนะครับ ว่าถามว่าเดือดร้อนไหม ไม่ ผมไม่ได้ยุ่งของเขาเลย เพราะว่าเขาแต่งตัวเป็นอย่างนี้แล้ว นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องซื้ออุปกรณ์นะครับ ผมไม่ซื้อ เพราะว่า เวลาเข้าออกเข้าออกคือมัน หายไปเลยครับ ก่อนอื่นถ้าเราอยากฟาร์มแบบ คือหาของขุดดิน ก็นี่ครับ คือไม่ใช่ขุดแร่ขุดอะไรมันนะครับ นี่นี่ มาก็หลังอันนี้ครับ ข้างหลังนี้ คุณจำเอาไว้เลยครับ ถ้าคุณได้อุปกรณ์แล้วเดี๋ยวคุณถือมานะครับ คุณตักไปก่อนครับ อันนี้ผมสอนในโทรศัพท์นะครับ ในคอม ผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อคอมมา อันนี้ขายได้หนึ่งบาทนะครับ เพราะว่าเอาไปขายก็ขาดทุน มันจะได้ไอ้ที่มันน้ำยาดื่มสีทองทองด้วยนะครับ เอาขุดอีกรอบหนึ่ง คือเอาไว้ทำแบบนี้นะ กดไปชิ้นนี้ชิ้นไป นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ขุดอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้เราไม่ตัดต่อนะครับ นี่ครับ มันได้สองอะไรครับ คุณเห็นอันนี้ไหมครับ ถ้าคุณอยากได้มันอ่ะกินได้ กดตรงนี้ อ่ะ เอาไปขายได้นะครับ นี่ได้น้ำยาดื่มมา ผมถามว่าคุณอยากได้อันนี้ใช่ปะ อย่าไปอวดเลยครับ คือเอาไว้ขายก็ยังดีว่ะ ถามว่า เอ้ย มันเสียดายด้วย มันไม่เสียดายผมสอนวิธีไอ้นี่ด้วย ขายฟาร์ม ปุ๊บ จุ คุณดูเองนะว่าเงินได้กี่บาท เดี๋ยวตัดคลิปไปก่อน ขอไปนะครับที่ผมมานานนะครับ เพราะว่าผมไปนี่มา วิธีต่อไปครับ จะเป็นส่วนในนี่ เราจะวางของวางยังไง วางนะครับ กดตรงนี้ มันมีซ้ายขวาด้วย นี่ กดตรงนี้ ให้มันโดนนี่ อย่าลืมกดตรงนี้ด้วยนะ กดนั่ง ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าไอ้นี่ก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็นนั่นแหละนะครับ พอหยิบเสร็จแล้วแล้วก็ทุบเนื้อทุบทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตัดคลิปให้ พอเสร็จแล้วพวกคุณให้หยิบมาตรงนี้นะครับ หยิบกดหยิบไปเลย เดี๋ยวตัดคลิปไป จับมาแล้วนะครับ ให้พวกคุณมาตรงนี้ครับ แล้ววางแล้ววางไปนะครับ เดี๋ยวผมอัดเดี๋ยวผมไว้นี่ก่อนนะครับ ตัดคลิปไปไอ้นี่นะครับ ก่อนอื่นเก็บอันนี้มาก่อนนะครับ แล้วกดตรงนี้ครับ รอจะว่าจะได้ปลานะครับ ได้ปลามาแล้วนะครับ ก็หยิบไปนะครับ เหมือนเดิมครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฟาร์มเงินในเกมนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ